จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะอันนี้แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบ12ราศีนะเด่นๆก็จะมีเป็น วันพฤหัสนะก็คือ Wheel of Fortune ราศีมีนนะ The Moon ราศีเมษนะ Emperor นะ ก็มีเท่านี้นะครบ12ราศีเด่นพฤหัสมีนเมษเท่านั้นนะนี่ก็เป็น ผู้บริหาร CEO ต่างชาติหรือเป็นผู้ที่มีอีโก้ได้นะพวก narcissist นะคนนี้ก็เรียกว่า เขาต้องให้ความสำคัญเขานะเขาคิดว่าทุกคนนะเป็น จะต้องล้อมรอบตัวเขานะเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะแต่จริงๆแล้วนะ ในตอนนี้นะเขารู้ตัวแล้วนะว่าคุณก็ไม่เอาเขาแล้วนะก็คือเดินจากไปแล้วนะ8ถ้วยนะหันหลัง ให้ไปแล้วนะถึงแม้ว่าในใจจะยังมี2ถ้วยอยู่นะ8ถ้วยนี่คือไปไม่รับนะชั่วคราวนะ8ถ้วยก็คือ ยัง มีความเรียกว่าจำใจจากนะ2ถ้วยนะก็10ดาบแทงคุณเลยนะแล้วก็8ดาบนะ10กับ8มาลบกันเหลือ2ดาบนะเขาก็ยัง สับสนลังเลอยู่นะไม่รู้จะเอาไงดีนะตอนนี้ก็รู้แล้วนะว่าคุณก็คงไปแล้วนะแต่ว่าก็ เจ็บหนักอยู่พอสมควรเลยนะ10ดาบนะ รถก็หวอมาด้วย นะก็บ่งบอกนะ10ดาบนี่คือเขาก็เละเลยนะไม่ไหวนะเมื่อคุณไปแล้วนะคราวนี้เขาก็คิดว่าคงจะ ไปรับไปจริงแล้วนะก็มีความรู้สึก เหมือนปัญหานะเขาก็ไม่สามารถหาทางแก้ได้นะ ก็มีปัญหากันอยู่นะก็จากกันไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มา10เหรียญนะจริงๆแล้วเป็นคนที่รู้จัก กันมาพอสมควรหรือว่าสนิทชิดเชื้อกันมานานนะอาจจะรู้จักกันมานาน แล้วหรืออาจจะเคยเป็นครอบครัวเคยผูกพันสนิทกันมาก่อนนะบางคนอาจจะรู้จักกันไม่นานผิวเผินอาจจะไม่ถึงปีนะแต่ว่ามีความเรียกว่า เหนียวแน่นมั่นคงผูกพันสนิทกันมากนะบางคนคือระยะเวลาสั้นแต่เข้มข้นนะก็คือรู้สึก depending อะไรมากเลยนะมีความผูกพันมีการสื่อถึงกันนะกลางคืนอาจจะมีการ เขาอาจจะคิดถึงหรือว่าฝันถึงละเมอก็มีนะ The Moon นี่คือ คิดมากจนละเมอจนเก็บไปฝันนะ The Moon คือกลางคืนนะก็เรียกว่าอาจจะมองพระจันทร์นะเห็นเป็นหน้าคุณเลยหรือเปล่านะหรือไม่ก็คืออยู่คนละฟากกันนะคนละซีกโลกได้นะเพราะนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นต่างชาติคนหนึ่งนะแต่ว่ามีอีโก้นั่นเองนะก็เป็นเรื่องของ Wheel of Fortune นะเป็นจังหวะโชคชะตานะเขาเหวี่ยงมาให้เจอนะอาจจะเคยมีกรรมร่วมกันในอดีตนะก็เลยมาเจอกันนะแล้วก็ คนนี้นะเขามีความรู้สึกนอกจากผูกพัน10เหรียญแล้วนะก็มีความมั่นคงอยู่นะคือเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าจะห่างกันไปหรือว่ารู้จักกันไม่นานนะบางคนถ้ารู้จักกันไม่นานแต่กลับรู้สึกว่าทำไมถึงตัดไม่ได้ยัง ผูกพันยังคิดถึงยังมีเก็บไปฝันถึงนะถ้าเก็บไปฝันนี่แสดงว่ามันมาจากจิตใต้สำนึกของเขานะว่า เขายังไม่ได้ลืมคุณนะก็คือ ยังอยู่ในความทรงจำเสมอนะ แม้เวลามันจะหมุนเปลี่ยนไปนานแค่ไหนก็ตามนะ มีความเป็นคู่ twin flame นะคือคู่ทรมานนั่นเองนะคู่ twin flame ไม่ได้หมายความว่าจะดีหรือสมหวังเสมอไปนะ twin flame บางทีก็ต้องผ่านบททดสอบแล้วก็มีความรู้สึก เหมือนคนนี้มาเพื่อให้เราเรียนรู้นะ เพื่อแก้ไขตัวเองหรือพัฒนาตัวเองรักตัวเองแล้วก็ปรับตัวเองนะ ให้ตื่นรู้นั่นเองนะ Temperance นะ ตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกเหมือนผ่อนคลายหรือ relax แล้วนะ ตอนที่คุณไปใหม่ๆเขาอาจจะเจ็บหนัก trauma เลยนะจิกด่าคุณเลยนะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มทำใจได้พอสมควรแล้วนะ เวลาผ่านไปเขาก็เริ่มที่จะเข้าใจนะ ก็มีการ move on ไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคลียร์กันชัดเจนนะในอดีตนะ ต่างคนต่างมีประเด็นกันแล้วก็หันหลังกันไปนะ move on ไปก่อนนะ พยายามพายเรือหนีจากตรงนี้ไปนะ แต่ว่าไม่ได้เคลียร์กันนะ แล้วความทรงจำหรือความผูกพัน ความคิดถึงอะไรนะ ก็ยังมีอยู่จนถึงกับเก็บไปฝันอย่างที่บอกนะ Page of Cups นะลึกๆเขาก็คิดนะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะได้กลับมาพูดคุยกับคุณหรือได้กลับมาสานสัมพันธ์นะ หรือว่าไพ่ใบนี้ก็คือจริงๆเขาก็อยากจะขอโทษนะ แต่ติดมีอีโก้นะ ก็คงไม่มีวันหลุดออกจากปากคนคนนี้นะ บางคนเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะ แต่ว่ามีอีโก้เท่าผู้ใหญ่เลยก็มีนะ Knight of Cups นะ ตอนนี้เขาก็เรียกว่าเป็นคนที่ไปเรื่อยๆนะ สายต้อสายจีบนะก็ยังมีความเรียกว่าถ้ามาขยายตรง8ดาบกับ6ดาบนะ8กับ6มาลบกันก็2ดาบมันก็เรียกว่ามีความยังลังเลสับสนอยู่นะ2ดาบยังไม่ได้ตัดสินใจนะ มีการบล็อกปิดกั้นใจตัวเองก็ได้นะ Knight of Cups คือยังรู้สึกชอบรักอยากจีบอยากกลับเข้ามาคุยสานสัมพันธ์อยู่นะ ก็จะเหมือน Page of Cups นะ เพียงแต่ว่าเขาก็ปิดกั้นตัวเองอยู่นั่นเองนะ หรือไม่เขาก็อาจจะคุยกับคนไปทั่วก่อนนะ ตอนนี้คุยเพื่อให้คลายเหงาหรือลืมความเจ็บปวดในอดีตนั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วเขายังไม่ move นะเนี่ยเขา move ไม่สุดนะ ก็ยัง move on จากคุณไม่ได้สักทีเดียวนะ เพราะถ้า move แล้วคงจะไม่มีการนึกถึงฝันถึงหรือคิดถึงแน่นอนนะ ก็รวมๆก็เป็นประมาณนี้